โหมาแล้วครับเพื่อนๆแต้มแรก
ยิงไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า
โอ้ตัวอ้วนตับเลยนะครับ
เลย
เกือบมี โหดูไซส์ครับ ไหนพี่เอียงเอียงดีๆหน่อย มองมันมองไม่รู้เรื่องครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับพวกเรา ฟู๊ดฟิช Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวยิงปลาอีกแล้วนะ พอดีช่วงนี้อากาศร้อนนะครับก็เลยชวนพี่ ไปลงเล่นน้ำหากับข้าวมาทำเมนู พิเศษพิเศษอร่อยอร่อยทานกันดีกว่าก็เลยไปยิงปลากันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปหาวัตถุดิบเด็ดๆเพื่อมาสร้างสรรค์เมนูก่อนนะครับไปครับเพื่อนๆไปตามชมกันว่าเราจะได้ปลาอะไรมา สร้างสรรค์เมนูกันครับ ไปครับ
นี่ครับเพื่อนๆโหเมื่อกี้กล้องมันค้างนะครับใต้น้ำก็เลยไม่เห็นนะแต่ไม่เป็นไรครับมาดูบนบกก็ได้ตัวเนี้ย โห ตัวอ้วนตับเลยนะครับ
ตับเลยโห
เกือบมี มีก็มีสองอะเนี่ยอ้วนเนี่ย ดูครับปลานิลอ่างเก็บน้ำห้วยมะหาดนะครับ โหสุดยอดเสียดายนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปใหม่ โอ้ สุดยอดครับ เราต้องพูดเบาๆนะครับเดี๋ยวเผื่อมีชาวบ้านอยู่แถวนี้เขาแตกตื่นนะครับ เดี๋ยวเขารู้ว่าเราได้เยอะนะโอ้โห ตัวอ้วนตับเลยนะครับเพื่อนๆ
ไซส์โลอัพครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ
โอ้โหสุดยอด
ขอเก็บปลาก่อน
ครับ
ปิดแล้วปิด
โอ้โหอ้วนตับเลยครับ สุดยอด นี่ครับ เด็กถือถุงปลานะครับผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดนะครับ โอ้มาแล้วครับแต้มที่สองครับเพื่อนๆโอ้ดูไซส์ครับ ไหนพี่เอียงเอียงดีๆนะ มองมันมองไม่รู้เรื่องโอ้ดูครับ ตัวนี้น่าจะมีโลโลกว่านะพี่นะสองโลนะ
โลครึ่งได้
สามโลได้มั้ง <laughs> ไล่ไปเรื่อยนะครับ โอ้สุดยอดครับแต้มที่สองแล้วนะครับ
โอเคครับเก็บปลาครับ
ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็สถานการณ์กล้องใต้น้ำมันมีปัญหานะครับมันค้างไปนะครับ เราก็จะมาดูบนบกโดยมีผมพากไปแทนแล้วกันนะครับ นี่ฮะ ผลงานมาแล้วนะครับ ปลานิลใหญ่นะครับ นี่ฝีมือเพชรฆาตน้ำตื้นนะครับไปครับเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปดูแบบใกล้ชิดเลย เพียงแต่ว่าไม่ได้ลงน้ำแค่นั้นเอง นี่
มาด้วยกัน
ไปครับ ดำลงไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ดูให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่เราเดินลุยป่ากันเข้ามาเลยนะ เนี่ยฮะ เราเดินมาทางเนี้ย รถเครื่องจอดอยู่ตรงด้านนู้นนะครับ ซึ่งมันเป็นหมายลับนะครับในเนี้ยไม่มีใครรู้หรอก <laughs> เปลี่ยนมุมมองบ้างนะครับ มุมมองกล้องใต้น้ำไม่ค่อยราบรื่นนะครับ เอ้าปล่อยไปแล้ว เฮ้ย เพื่อนๆนี่สดๆเลยนะเนี่ย เหมือนยิงไปแล้วครับ โอ้โหยังไม่ทันคัดเลยนะครับเนี่ย ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วถอยมาแล้ว
ให้เดาครับว่าปลาอะไร
<laughs> ปลาอะไรครับเพื่อนๆ ดูครับ
อันนี้ กับข้าวครับ
โอ้โห นี่ปลาเกมนี่ว่า <laughs> ปลาตะกับนะครับ
อยากกินมากเลยครับ
อ่า เนี่ยวัตถุดิบชิ้นดีเลยเนี่ย แต่เราก็นึกว่าปลานิล แต่อันนี้ก็คล้ายๆปลานิลนะครับ
เมื่อกี้มีให้เลือกระหว่างปลาตะเพียนกับปลากับครับเลือก เลือกกลับดีกว่า
โอเค มาแล้ว เดี๋ยวเขายิงขาวนะครับถอยมาหน่อยดีกว่า <laughs> อืม นี่ครับ บรรยากาศ เฮ้ย ขึ้นมาไวแล้วล่ะ เอายิงแล้วเหรอ นี่ ยิงแล้วครับเพื่อนๆ น่าจะไปโดนลัง ลังปลาตะเพียนนะครับ <laughs> ยังไงยังไง ดุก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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ นี่ครับ โอ้นี่มันลังมันละพี่ตรงเนี้ย
ฮะ
ลังมันอยู่ตรงนี้เหรอ
ฝูงอยู่นี่เลย
<laughs> นี่ครับปลาตะเพียนไซส์สวยนะครับไซส์ประมาณแบบ ห้าตัวโลนะครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ไม่คาดคิดแน่ว่าปลาตะเพียนไซส์อย่างเงี้ย เมนูเด็ดผมมีเมนูเด็ดให้
อ่าโอเค เดี๋ยวเชฟ เพชรฆาตน้ำตื้น จะทำให้เราชิมนะครับ ตอนเย็นเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันนะแต่ว่าตอนนี้หาวัตถุดิบก่อน ไอ้หอยเชอรี่นี่เอาไหมพี่
ฮะ
ไม่ <laughs> อ๋อเหรอ มันมันมันดูน่ากินนะครับเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ หอยเชอรี่
เดี๋ยววันหลังค่อยมาหาเมนูหอยเชอรี่กัน
มันกินได้ไหม
ทีเด็ดเลย
หรอจริงอะ
เออ
ไอ
อร่อยกว่าอร่อยกว่าปลาอีก
ไอชมพูชมพูเนี่ยนะ
เฮ้ยมันไข่หอยแล้วแหละ
อ๋อ เฮ้ย เสียงมันยิงว่ะ ฮะ เสียงมันยิงดังตับ น่าจะเป็นปลาตะกับอีกแล้วมั้ง เหมือนเดิมครับโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นโอ้ปลาตะเพียนนะครับ ไซส์ กำลังรับประทานเลยนะครับ เรา เราจะเอาไป ทำอาหารกันตอนเย็นนะครับ ใช่ไหมพี่ <laughs> เจอปัญหานะครับตรงด้านโน้นน้ำเป็นสองชั้นใช่ไหมพี่ ด้านล่างมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าการ ดำปลานิลเนี้ย เราต้องดำไปอยู่ติดกับพื้นเลยนะครับพื้นล่างเลยนะ แล้วปลาถึงจะวิ่งเข้ามาใกล้นะครับ ก็เลยถอยออกมาในป่าแล้ว หมายแห่งความหวังก็ตอนนี้ ต้องออกมาแล้วครับไม่เป็นอย่างหวังครับ ถอยออกมา ใกล้ๆหน่อย ไม่แน่นะครับ แต่พี่เขาบอกว่าถ้ามันรกๆเนี่ยปลานิลมันจะไม่ค่อยเข้ามานะครับ ปลานิลชอบอยู่แบบนี้ ที่แบบว่าไม่รกเท่าไหร่แล้วก็มีพื้นที่น้ำ กว้างๆ แบบนี้จะชอบ
ไม่เจอตัวเลยครับ
<laughs> ยิงไปแล้วนะครับ
เห็ดกระจายหมด
แต่ว่า บอกว่าไม่โดนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า เห็นไหมเพื่อนๆผมไม่เห็นละผมชู
โดนด้วย
เฮ้ยโดนเว้ย ยี่สกเหรอพี่
ฮะ
<laughs> โอ้ยังโดนยังโดน ตามตามโอ้โหตามล่าเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับตัวนี้ <laughs> โอ้โห
ไฟยิงได้ครับ ยิงได้
โอ้โห เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับตามไล่ล่า นี่ฮะชมหน้าของ โอ้ยพี่ยิงยิงเข้าสองจุดเลยนี่ว่าเนี่ย
ฮะ
<laughs>
ฮะ โอเค ฮะ
ปลาอะไร
ไอไอเพี้ยน
<laughs>
ไป ถอยหลังกันดีกว่า
ไป นี่เราก็ได้เยอะแล้วนะเนี่ย
เก็บแบตไว้
โอ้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 พันพันพี่
เก็บแบตไว้
ไว้อะไร
ฮะ
แล้วนี่ครับผลงานเพื่อนๆมาดูกัน นี่ วันนี้เราไม่เฟลนะครับ ได้ไซส์โลประมาณโลครึ่งนะครับสองตัว สุดยอดครับผลงานของ เพชฌฆาตน้ำตื้นนะครับ
กับข้าวครับกับข้าว อย่างน้อยมีกับข้าวแล้วครับ
<laughs> ไม่เฟลนะครับ ยังไงต่อดีพี่แล้ว พบกันใหม่อ่ะ
อ่าพบกันใหม่พบกันใหม่
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็อากาศค่อนข้างจะเริ่มหนาวแล้วเหมือนกันนะครับน้ำเย็น
เดี๋ยว ตอนเย็นไปทำอะไรกินกันครับ
โอเคครับ
โอเคครับ